มันอย่างเงี้ย
แต่มันก็เกรวี่อ่ะ
คุณจะมี
อ๋อ ถ้าเนื้อเขาบอกว่า medium rare ได้
เนื้อนะลูก
มันจะนุ่ม
เนื้อเหรอ นึกว่าหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้พี่บอยกับพี่พรดูดิ
มันไม่มีแล้วผมกระโดดเข้าปากนิด
เอาของเปล่าลูก
ไอเราจะฟ้าเขาหยิบกระดก
เราอะ อ้าวไม่เอาขนมจีนมากินกันเหรอ
ยิ้มละยิ้มละยิ้มละ
ไม่กลัวเลยอยู่แป๊บนึงก็เลิกกลัวแล้ว
นี่นะดาวเด่น
ยิ้มหวานนะ
นี่ดาวเด่นนะฮะเห็นกล้องไม่ได้ เอ้ย ดาวเด่นของเรา
ครับเปิดนะครับ
กินเนื้อย่างเขาไม่ได้กินเนื้อย่าง
เริ่มผ่านไปแล้วรอสักครู่
หันรออยู่นะคะ โอ้ย เสื้อสวยทุกวันเลย
น่ารักจริง
น่ารักจริงๆ เก้าอี้เขานี่คุณภาพจริงๆเลยเนี่ย
แรง ยังไม่ต้องพลิกปล่อย
โอ้ผมอยากได้ชิ้นนึงก่อน
ไม่ได้นี่มัน
ถ่ายก็ได้
ไม่เป็นไรนะเขาฟ้องเอาเรามีทนายตั้ม
โหหนุ่มบ้านนี้เป็นเชฟกันทั่วหน้าเลยนะคะ
น้องโปรดน้องปลื้มได้